สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่เก้าตุลาคมคศสองพันยี่สิบสามนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพันธมิตรจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยดีราคาถูกให้ชมอีกแล้วครับท่านนั่นก็คือเวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดหนึ่งห้า น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ในช่วงแรกส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวย กลุ่มพลังใหม่นะครับในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ ครับวันนี้ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับมาเข้าเวร ช้านิดหน่อยครับช้ายังดีกว่าไม่มานะครับเพราะว่ามาติด ทำข่าวภารกิจทำข่าวที่ต่างจังหวัดนะครับแถวเพชรบูรณ์ก็เลยส่งวิจารณ์มวยล่าช้าไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ยังวิจารณ์ให้อีกเช่นเคยนะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึก มวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เอฟ วัน เพชรมวยไทยยิมนะครับก็ถือว่าวันนี้เจอกับคู่ปรับนะครับฉลามดำศิษย์กำนันเหน่งนะครับนักชกจากจังหวัดชัยนาทนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน เอฟ วัน เพชรมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านฉลามดำศิษย์กำนันเหน่งนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับสำหรับฉลามดำศิษย์กำนันเหน่งนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดโคราชซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์กำนันเหน่งที่จังหวัดชัยนาทนะครับ วันนี้สไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงนะครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นฉลามดำศิษย์กำนันเหน่งนะครับส่วนส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านโมมินา ห้าพยัคฆ์มวยไทยนะครับเมื่อวันที่ ที่ราชดำเนินที่ผ่านมานะครับในยกที่สามนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านฉลามดำศิษย์กำนันเหน่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของนั่น เอฟ วัน เพชรมวยไทยกันบ้างนะครับหรือแสงทองขาแก๊สนะครับนักชกจากจังหวัดนครราชสีมานะครับซ้อมที่ค่ายธรรมศาสตร์ คลองหลวงยิมนะครับ สไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยสูงยาวครับฝีมือครบเครื่องนะครับ ดักศาสตร์แข้งแทงเข่าอาวุธหลากหลายหนักแรงทุกลูกเช่นเดียวกันนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เอฟ วัน เพชรมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้าน เอฟ วัน เพชรมวยไทยนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านไก่เพชรน้อยวินอุบลนะครับในยกที่สองเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมสองร้อยหกสิบหกที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้าน เอฟ วัน เพชรมวยไทยนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านฉลามดำศิษย์กำนันเหน่งนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อนะครับ สำหรับคู่ที่สองในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับหรืออสุวรรณรัตน์หรือสวนุชสิทธิ์แม็กนะครับนักชกจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์อยู่ที่คลองแปดลำลูกกาหลังวัดธัญผลนะครับอยู่กับเสียชายสุโขทัยหรือคุณพัชนินมีจันทร์นะครับ วันนี้เจอกันทางด้านมาริยาบังมัดคลองตันนะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้าเสือบุกบังมัดคลองตัน หรือฟิกเกียร์จักรยานมวยไทยยิมหรือชาติพิชิตอภิชาติมวยไทยยิมหรือนายกป๊อตกบินบุรีหรืออภิชาติมวยไทยยิมหรือมนพิชิตปอถนอมศิลป์ยิมครับ นี่คือชื่อเก่านะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามกับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองกับหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับโทษทีทางด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์ต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองคือทางด้านแสงตะวันนะครับส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบสามคือมริยาบังมัดคลองตันเมื่อเช้านี้ทางด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปดลดไปจุดแปดนะครับ ส่วนทางด้านมาริยาบังมัดคลองตันนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสองลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านมาริยาบังมัดคลองตันนะครับ ก็เป็นมวยเข่านะครับเปิดเกมขวาคอล็อกตีหมัดแรงบูดุดันยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านมาริยาบังมัดคลองตันฟอร์มหลังของน่านมาริยาล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนเพชรธรรมราช พอวิเศษยิมเมื่อที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แล้วก็ เป็นฟอร์มหลังล่าสุดนะครับเดี๋ยวไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะต่อยขวางหน้าดันแทงเหลี่ยมเข่าดีบุดุดันและก็เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับ ส่วนไฟล่าสุดนะครับก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านยอดอนุชาโชติบางแสนในยกที่สี่นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน แสงตะวันชห้าพยัคฆ์ไฟนี้เขาจะมาแจ้งเกิดนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อนะครับ สำหรับคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการรีแมตช์ไฟกันอีกนะครับเพราะว่าทางด้านรักผู้หลวงเดชเพชรสีทองนี่เคยชนะบางขาน้อยมาวันนี้ชกกันในพิกัดสี่สิบสี่กิโลกรัมนะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้าน รักผู้หลวงเดชเพชรสีทองชั่งน้ำหนักได้ สี่สิบสามจุดเจ็ด ขาดไปจุดสามนะครับส่วนทางด้านบางคาน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์ชั่งน้ำหนักได้ สี่สิบสี่ กิโลกรัมเท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ สำหรับบางคาน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์หรือมรัตนบัณฑิตหรือพรชัยพาซ่าร่มเกล้าหรือสนุกเกอร์โรงเรียนกีฬานครศรีหรือบอลผูกโบหรือมอาแบกยิมนะครับนักชกจากอำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ร่มเกล้าสนุกเกอร์นะครับอยู่กับ เสียโชติศักดิ์ชัยโชตินะครับก็เสียด้วงนะครับศักดิ์ชัยโชติถือว่าทำมวยดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับวันนี้ สไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงเข่าในยัดไส้ดีแล้วก็เก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของนั่น บางคาน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์ฟอร์มหลังนะครับล่าสุดก็ไปแพ้คะแนนซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านบางคาน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์นะครับเดี๋ยวไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านรักภูหลวงเดชเพชรสีทองกันบ้างนะครับหรือ ทางด้านสทวสันต์อ่างทองนะครับหรือทอพิพัฒน์พงศ์หรืออบตกัมพีนักชกจากจังหวัดเลยนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองที่ปทุมธานีครับนี่คือ รักผู้หลวงเดชเพชรสีทองส่วนสไตล์การชกของนั่นรักผู้หลวงเดชเพชรสีทองนะครับก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งไล่แขนเก่งและก็มีเข่ายัดไส้แทงฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นรักภูหลวงเดชเพชรสีทองนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านรักภูหลวงเดชเพชรสีทองก็ไปชนะคะแนนอิคิวสั่งสอสละชีพเมื่อที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นรักภูหลวง เดชเพชรสีทองนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านรักภูหลวงเดชเพชรสีทองนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ หรือพิมพ์นิยมศูนย์กีฬาวัดเกตหรือชายใหญ่มวยไทยยิมนะครับนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่เจ้าซ้อมที่ค่ายยูฟ่าบูมเด็กเซียนที่จังหวัดนนทบุรีวันนี้เจอทางด้านโลโบคอปและโกยิมหรือเพชรอำนาจสกุลวงศ์หรือเพชรปรีดาหรือสันติสุขครับนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่กับเสียแขก พี เค แล้วก็เสียโจโจ้ พี เค นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ลดไปจุดสอง ส่วนทางด้านโลโบคอปและโกยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของนั่นโรบอคอปและโกยิมนะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับ แล้วก็เป็นมวยที่ท่าทรหดสูงเป็นมวยขยันศอกหมัดอันตรายครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นโรบอคอปและโกยิมส่วนฟอร์มหลังของนั่นโรบอคอปและโกยิมล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนยอดดอยแก้วสำริดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ลุมพินีนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นโรบอคอปและโกยิมเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของน่านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับดอกง่ายได้ดีเข่าในอาชีพล็อกตีเด้งตีเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้ครับนี่คือสไตล์การชกของน่านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ ส่วนฟอร์มหลังก็ไปชนะน็อกทางด้านพร้อมยออันดามันในยกที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ